สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาระบำมาตรฐานวันนี้เรามาถึงเพลงที่3กันแล้วนั่นก็คือเพลงดาวดึงส์นะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลาอาจารย์ต่อท่าให้เลยระบำดาวดึงส์นะคะก็เริ่มต้นด้วยการออกด้วยเพลง เหาะนะคะเดี๋ยวเราจะเดินพระ3ครั้งนะคะเริ่มต้นด้วยยืนพระไว้ก่อนเมื่อทำนองเพลงออกปุ๊บซอยเท้าวิ่งออกมานะคะหยิบจีบทั้งสองมือนะคะคว่ำลง ก้าวซ้าย มือ ผ่านไปทางซ้ายนะคะหยิบจีบก้าวขวา2หยิบจีบก้าวซ้าย3เดินทั้งหมด3ครั้งหันไปทิศขวา นะคะถอนเท้าซ้ายลงประเท้าขวาหยิบจีบซ้ายนะคะเอียงนอกยืดสอดมือสูงนะคะสอดท่าสอดสูงนะคะกระทุ้ง ก้าวข้าง แตะก้าวไขว้ ย้อนตัวถอยหนักหลังยก แล้วซอยเท้าเปลี่ยนมาทิศซ้ายนะคะหลังจากนั้นก้าวไขว้หยิบจีบสอดสูงอีกครั้งหนึ่งเราจะทำท่าละ2ครั้งนะคะอาจารย์จะสาธิตตั้งแต่แรกอีกครั้งหนึ่งทั้งหมดมี3ท่าท่าแรกสอดสูงท่าที่2ผาลาเพียงไหล่ท่าที่3จีบยาวเราจะทำทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาปฏิบัติดังต่อไปนี้ค่ะ วิ่งออกมาหยิบจีบ ก้าวไขว้นับ1หยิบจีบ2หยิบจีบ3หนักหลังไปถอนซ้าย ประเท้าขวา ย่อไว้ก่อนนะคะยืดห่มเข่าก้าวไขว้ลง ท่าสอดสูงกระทุ้งก้าวข้างกระทุ้งก้าวไขว้ ย้อน ยกเปลี่ยนทิศ ก้าวไขว้ กระทุ้งก้าวข้างกระทุ้งก้าวไขว้ ย้อนยกท่าต่อไปท่าที่2แล้วผาลาก้าว ไขว้ กระทุ้งก้าวข้างกระทุ้งก้าวไขว้ ย้อน ยกม้วนมือจีบมานะคะมือจีบอยู่มือในก้าวไขว้ไปท่าผาลาอีกข้างหนึ่ง กระทุ้งก้าวข้างกระทุ้งก้าวไขว้ ย้อนยก จีบยาวค่ะ ก้าว ไขว้ กระทุ้งสะบัดจีบด้วยก้าวข้างสะบัดจีบก้าวไขว้ ย้อน ยก ก้าวไขว้จีบยาวกระทุ้งสะบัดจีบสะบัดจีบก้าวไขว้ ย้อน ยกหมดเรียบร้อยหันมาทิศหน้าถอนเท้าซ้ายทำท่าสอดสร้อยมาลา ก้าวหน้าไขว้เท้าขวา กระทุ้งพร้อมสะบัดจีบมาแตะที่ด้านหน้า ด้วยเท้าซ้ายนะคะ สลับตามจังหวะประ แล้ววางหลังกระทุ้งหลังสะบัดจีบไปด้วยแล้วมาแตะหน้า จนหมดจังหวะสุดท้ายเป็นท่าสอดสร้อยมาลาพร้อมกับ วางหลังนะคะด้วยเท้าซ้ายยืดยุบหมุนไปทิศขวา หลังจากนั้นประเท้าในหรือเท้าขวานะคะ มือขวาหยิบจีบทำท่าสอดสูงก้าวข้างลงทิศหลัง ประ หยิบจีบสอดขึ้นห่มเข่าก่อนทุกครั้งก้าวข้างลงยืดยุบเปิดส้นหมุน หมุนช้าๆนะคะหมุนรอบตัว หันกลับมาทิศหน้า ลากเท้าซ้ายขึ้นมาประท่าสอดสูงอีกครั้งหนึ่งรอจังหวะ ผสมเท้าลง แล้วก็ใช้ กดไหล่และเกลียวข้างนะคะกดไหล่ลง1 2งอแขนที่อยู่ด้านหลังเล็กน้อย2 3 4 5และ6รวบจังหวะ อาจารย์ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อหันหมุนรอบตัวกลับมาแล้วประ ยืดผสมเท้าลงขยับ1ขยับ2ขยับ3ขยับ4ขยับ5ยืด6แบบนี้ เมื่อหมดแล้วนะคะ6ครั้งเรียบร้อย ขยับ ก้าวไปข้างๆทางด้านซ้ายนะคะหยิบจีบท่าชักแป้งขยับซ้าย เหลื่อมเท้าขวาชักแป้งผัดหน้ากดไหล่ขวาลง ลดมือลงมาอยู่ด้านหน้า เปลี่ยนเอียงศีรษะมาอยู่ด้านซ้ายถอนเท้าขวาลงตั้งเข่า ลดมือลง เปลี่ยนเอียง มาด้านขวาลดมือจีบขวานะคะพร้อมกลับกระทบไหว้ อันนี้พอไหว้ขึ้นไปปุ๊บไม่ต้องกระทบจังหวะนะคะไหว้ขึ้นแล้วลงเลย มากระทบจังหวะที่วางอก1ครั้งหมดจังหวะ หลังจากนั้นจะเป็นทำนองขึ้นให้รวมมือจีบนะคะจีบม้วนข้อมือออกหน่อยหน่อยนี่หน่อยหน่อยหน่อยวางมือ ขยับดาวดึงหยิบจีบนะคะท่าพรมสีหน้านะคะหันเข้าคู่กับตัวนาง ขยับเข่าขวาออกไปดาวดึง เทวโลกถีบเข่าขึ้นไปกระดกเสี้ยว สะดุ้ง เออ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 ตั้งเข่าขวาหยิบจีบสอดสูง มะโห ยืนขึ้น ราน อีกทีนะ ดาวดึงเทวโลกสะดุ้ง1เปลี่ยนเอียงสะดุ้ง2ตั้งเข่าขวา มโห ยืนขึ้นกระดกเท้าซ้ายมโหราน สะดุ้งเออเฮอเอิงเอย เปลี่ยนเท้านะคะ มโหฬารสะดุ้ง เออถอยหลัง ยกหน้าเท้าขวาเฮอเอิงเอยเข้าอกเป็นที่อยู่ สำราญ หยิบจีบเข้าอกกลางมือออกแขนตึง เป็นที่อยู่ สำราญ เออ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  เออเออเอย อันนี้ใช้การลักคอนะคะใช้หน้านะคะแล้วก็กระทบแขนด้านขวาแล้วก็กลับมาด้านซ้าย เป็นที่อยู่ สำราญเออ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 เอย หรือไทย หันแบบนี้นะอีกทีนึงนะคะอาจารย์ทำต่อเนื่อง มาโฮ ลาน น้อยน้อยนี่น้อยน้อยเป็นที่อยู่ สำราญ เออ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 เอยหรือไทยหันเออ เออเอยดึงแขนไปข้างหลัง ทายุงฟ้อนหางส่งจีบหลังไป สารพัดห่มเข่างามจริงก้าวข้างลงมองหน้าตัวนางเออเออเออเอยคำว่าเอยต้องยกแล้วนะคะ เออเออเออเอย ทุกสิ่งอันกระทบจังหวะข้อศอกนิดนึง เออเอิงซ้ำ สารพัน อุดมก้าวข้าง เออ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 ย้อนยกเท้าขวาขึ้นเออเอิงเอยสมใจปอง หลังจากนั้นตัวพระถอนเท้าขวาลงหลังแล้วหมุนกลับหลังนะคะ เออเอิงเอยคว่ำมือจีบลง เทพบุตรผุด พันมือจีบคว่ำนะคะกลายมือม้วนข้อมือออกหงายมือเป็นตั้งวงเทพบุตรผุดพันยกเท้าซ้าย เอียงซ้ายเอิงเออเฮอเอยก้าวไขว้ลงหน้ามือซ้ายจีบลดมือลงหันหน้ามา ชมยง เอ เอย กระทบจังหวะหนึ่งครั้งแล้วหันหลังงามทรง อาภรณ์เอียงซ้าย เออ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 กับเอียงเออเออยังไม่มีสะดุด แต่อันนี้นะคะอันนี้นักศึกษาต้องสังเกตดีๆนะคะอาจารย์กลับหันหลังปุ๊บอาจารย์จะยั้งก่อนหนึ่งจังหวะแล้วเราถึงจะสะดุดนะคะอาจารย์ทำต่อเนื่องในลักษณะนี้นะคะ เทพบุตรพูดพันเฮิงเออเฮอเอย ชมยงเฮอเอ เอยงามทรง อาภรณ์เปลี่ยนเอียงเออเออเออยัง เออเออสะดุดปล่อยมือจีบออกไม่มีแตะมองเฮอเปลี่ยนเอียงเออเฮอเอิงเอยสอยเท้าสวนกับตัวนางไป สะดุดนางอับซ้อนงอนสะงวนยกเท้า เฮิงเออเฮอเอยจีบมือขวา หมุนชม ยง พลิกตัวกลับมาทำท่าเดิม แล้วเปลี่ยนเอียงเออเออเอยสอยเท้าสวนกับตัวนางกลับมาที่เดิม สะดุดงามทรงเครื่องทองเปลี่ยนเอียง ถอยหลังเออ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 หยิบจีบคว่ำนะคะมือซ้ายหงายมือ ใกล้ๆชายพกเออเอิงเอยและเพชร นินแตะเท้าซ้ายนะคะ ในลักษณะนี้นะคะอาจารย์ทำหันข้างหน้าให้ดู เออเออเออเงยและเพชรนิน หยิบจีบแบบนี้ แต่ตัวพระต้องหันหลังนะคะ โอเค แล้วเพลงต่อไปค่ะเราก็จะเข้าเพลงเร็วนะคะ ทำนองเร็วขึ้นนะคะเราก็จะอาจารย์จะสาธิตหันด้านหน้าก่อนละกันนะคะจริงๆตัวพระต้องหันหลังนะคะในคำว่า สมเด็จพระ อมรินทร์ก้าวซ้ายนะคะขยับซ้ายชิดขวาซ้ายชิดขวาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะในคำว่าสมเด็จพระอมรินทร์ก้าว จีบเข้าอกสมเด็จพระอมรินทร์วงกลาง หยิบจีบปิ่นมงกุฎ ทาผมสีหน้า แล้วก็หยิบจีบวงกลางนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อยนี่นะคะ สมเด็จพระอมรินทร์ เอยปิ่นมงกุฎน้อยนี่น้อยน้อยน้อย ในกรณีนี้ทำหันหลังนะคะ อาจารย์จะต่อท่าให้จบท่อนเพลงนะคะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตหันหลังให้ดู แล้วก็ต่อไปด้วย เดี๋ยวนะสมเด็จพระเอ้ยปิ่นมงกุฎน้อยนี่น้อยน้อยน้อยทรงวชิราวุธอันนี้มือล่อแก้วนะคะม้วนข้อมือจีบลงไงทรงวชิราวุธ เออเฮอเอ้ย หยิบจีบธนูศิลป์ โอเคมือขวาหยิบจีบแง่ศีรษะมือซ้ายแขนตึง โอเคอาจารย์ทำหันหลังให้ดูนะคะในความเป็นจริงคือเราหันทิศหลังหันไปเจอกับตัวนางนะคะแล้วเราก็จะต้องสวนกันมาตรงกันในคำที่ว่าธนูศิลป์นะคะในลักษณะนี้ค่ะ สมเด็จพระอมรินทร์เอยปิ่นมงกุฎน้อยนี่น้อยน้อยน้อยทรงวชิราวุธเอยธนูศิลป์ รักษาเทวสีมาวิ่งมาสะดุดเท้า เหมือนเดิมเลยเทวสีมาม้วนมือจีบขวาเออเหอเอยเป็นอาจิน ม้วนข้อมือแล้วมาควงกับตัวนางนะคะเป็นอาจิน กระทบ หักข้อมือ อสุรินอารีจังหวะเข่าเออเหอเอยไม่บีทาก้าวข้างลงอสุรินหันตัวหันหน้าอารีเออเฮอเอยถอนขวาหยิบจีบไม่บีทาโอเค หลังจากนั้นเราจะก้าวขยับเป็นจังหวะนะคะก้าวชิดก้าวชิด อันอินใช้หน้าธาราประสาท เออเอยทั้งสาม อันอินธาราประสาทเออเอยทั้งสามน้อยนี่น้อยน้อยหน่อยเราวิ่งมา น้อยนี่น้อย น้อยน้อยยก ทรงงามสู่เงื้อมเออเฮอเอยกลางเวหาขยับข้อมือ น้อยสีมุกหุ่มมาดเออเฮอเอยก้าวข้างลงสะอาดตาเหมือนกันกับข้างนู้นเลยค่ะโอเคนะไปหมุนรอบตัวใบรากา แก้มแก้วเออเฮอเอยหันมาเจอตัวนางคำว่า ประกอบกันพร้อมทั้งรวมมือ ไขว้มือที่ระดับอกนะคะ แบบนี้นะ ประกอบกันคำว่าประกอบกันแล้วหันมาเจอตัวนางอาจารย์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สมเด็จพระอมรินทร์เอยปิ่นมงกุฎน้อยนี่น้อยน้อยน้อยทรงวชิราวุธเอยธนูศิลป์ รักษาเทวสีมาเอยเป็นอาจิน อสุริน อารีเอยไม่บีทา อสุริน อารีเอยถอนไม่บีทา อันอินทรประสาท เอยทั้งสามอันอินทรประสาท เอยทั้งสามน้อยนี่น้อย น้อยน้อยทรงงามสูงเงื้อม ขอโทษค่ะมือขวานะลูกทรงงามสูง เงื้อม เอยกลางเวหาน้อยนี่น้อยน้อยน้อยสี่มุกหุ่มมาดเอยสะอาดตาลงใบละกาแก้มแก้วเอย ผสมเท้าประกอบการไขว้มือ ถึงตรงนี้แล้วนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปท่อนต่อไปหันหน้าประกบกับตัวนางนะคะก้าวชิดก้าวชิดเช่นเดียวกันในลักษณะนี้อาจารย์หันทิศหน้าก่อนนะ ช่อฟ้าเหลื่อมเท้าค่ะเหลื่อมเท้าขวาขยับซ้ายหยิบจีบช่อฟ้า ก้าวขยับขวามาปล่อยมือตั้งวงช้อยเฟื้อยยก แล้วขยับมือเคล้ามือลูกใช้ท้องแขน1 2หยิบ3ตั้งขึ้น4ในท่าพรมสีหน้านะคะแต่ว่ามือจะกว้างหน่อยนะคะไม่ต้องสูงมาก เคล้ามือแบบนี้นะแล้วก็หยิบจีบสอดมือขึ้น อีกทีนะ ช่อฟ้าเหลื่อมเท้าขวาไป ช้อยเฟื้อย ละเคาะเชือย ชดอันนี้อาจารย์ทำให้ดูเวลาหันข้างนะคะ เราจะทำหน้ากินกันอันนี้คือทำหันหน้าให้ดูก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะทำจริงๆคือต้องหันหลังนะตัวพระหันหลังนะลูก ช่อฟ้า ช้อยเฟื้อย เอยเชือย ชด ช่อฟ้า ช้อยเฟื้อย เอยเชือยชดในลักษณะนี้นะคะเดี๋ยวทำจริงๆตัวพระต้องหันหลังลักษณะนี้ อันนี้ถูกต้องนะ หยิบจีบไปช่อฟ้า ช้อยเฟื้อย เอยเชือยชดหยิบจีบไปช่อฟ้า ช้อยเฟื้อย เอยเชือยชด เมื่อหมดจากตรงนี้หันหน้าเจอกับตัวนางยังเจอกันอยู่คำต่อไปบาลาลีที่ลดใช้มือจีบนะคะม้วนสะบัดมือจีบออกไปแล้วช้อนข้อมือมา แตะ ที่ระดับอกไขว้มือแบบนี้นะคะ บาลาลี ทีลดแต่เราจะหมุนรอบตัวนางอีกทีนึงนะคะสวนกันกับตัวนาง อาจารย์หันทิศหน้าให้ดูก่อนในลักษณะนี้ บาลาลี ทีลดยกมือ ยกเท้านี่นะคะ เอยม้วนมือมุก กะสันรวบมือมาที่อกสะบัดอีกทีนึงบาลาลี ทีลด เอย มุก กะสันโอเค อันนี้คือหันให้ดูทิศหน้าแล้วทีนี้ปฏิบัติจริงตัวพระต้องหันหลังอีกแล้วค่ะ ตัวพระหันหลังใช้คำว่าบาลาลีเหมือนเดิมบาลาลี ทีลดเดินหน้าไปเอย มุกกระสานสลับที่กับตัวนางบาลาลี ทีลดไปเอย มุกกระสัน ตัวพระหันทิศหลังอยู่นะคะ หลังจากนั้นเราจะแตะเท้าด้วย แบบนี้เดินแตะเท้าไปเรื่อยๆกับมือนะคะเราจะใช้จีบหงายมือนะคะจะไม่อยู่ระดับเท่ากันเหลื่อมกันเล็กน้อยนะคะแขนไม่ตึงไม่งอจนเกินไปนะคะงอแขนประมาณนี้นะคะอยู่ระดับเอว สะบัดซ้ายม้วนข้อมือมาจีบขวา1 2แบบนี้นะคะ จีบหงายอย่างเดียวโอเค ทีนี้เราจะไปในท่อน บาลาลีที่โรดเอยมุกกระสานต่อไปคำว่ามุกเด็ดเดินแตะแล้วเดินวนรอบวงนะคะ ทั้งตัวนางและตัวพระธรรมเหมือนกันไป มุกเด็ดเริ่มจากแตะเท้าซ้ายแล้วก็มือเฉียงไปทางซ้ายก่อนนะคะ มุกเด็ดคอง ดาดเอิงเอยกระหนกพันบุตรสะบกสุวรรณ จีบ ปล่อยมุกเด็ดคองดาดนะคะอย่าลืมนะเดินวนเป็นวงกลมอันนี้อาจารย์อยู่คนเดียวจินตนาการตามนะคะลูกเป็นวงกลมนะมุกเด็ดทองดาดเอิงเอยกระหนกพันบุตรสะบก สุวรรณวิ่งซอยเท้าไปตีวงมือขวา จีบบนนะคะมือซ้ายวงกลางม้วนข้อมือ ชามพูนุช แล้วก็กลับตัวไปเป็นวงกลมหมุน มุกเด็ดทองดาเอิงเอยกระหนกพันบุตรสะบก สุวรรณ ชามพูนุชหมดหนึ่งท่อนเพลงนี้พอดีหมดตรงชามพูนุชเริ่มตรงชามพูนุชแล้วก็หมดตรงชามพูนุชเนาะมี5ครั้งนะคะด้วยท่านี้ มุกเด็ดทองดาดเอิงอ่ะมุกเด็ดทองดาดเอิงเอยกนกพันบุษบงสุวรรณนี่นะคะไปอันนี้ชามพูนุชวิ่งมุกเด็ดทองดาดเอิงเอยกระหนกพันบุษบกสุวรรณ ชามพูนุชเปลี่ยนเป็นท่าสอสูงวิ่งวนวงกลมเหมือนเดิมอีก4ครั้งราชยานเวชยานผสมเท้านะคะเอิงเอยรถแก้ววงกลมราชยานกับตัว เวชยานเอิงเอยรถแก้วเมื่อหมด4ครั้งต่อไปเพลิดแพรว หยิบจีบเข้าอก พิสมัยเรียงหมอนเพิดแพ้วกำกงอะลงโกด3ครั้งเพิดแพ้วกำกงอะลงโกด3ครั้งหลังจากนั้นเอียงขวาไปแอกงอนแทงมือขวา แล้วก็กลับมาแทงมือซ้ายหงายมือแขนตึง แทงมือขวาขึ้นไปตั้งวง แอกงอนอ่อนสลวยแตะเท้านะคะเหยียดตึงเฉียงลง45องศา อ่อนสลวย แล้วก็วิ่งเดินวงไปข้างหน้าเออเฮอเอยกลับตัว ช่วยชด ย้อนซ้ำเหมือนเดิมถอนขวาแอกงอนอ่อนสลวยวิ่ง เออเฮอเอยช่วยชด ทำทั้งหมด3ครั้งนะคะ2ครั้งขอโทษค่ะเริ่มจากท่าแรกนะคะม้วนมือจีบอันนี้5ครั้งมาเปลี่ยนเป็นสอดสูงอีก4ครั้งมาเปลี่ยนเป็นพิสมัยเรียงหมอนอีก3ครั้งแล้วมาเปลี่ยนเป็นแทงมือนี้อีก2ครั้งนะคะ โอเคแอกงอนอ่อนสลวยวิ่งเออเฮอเอยช่วยชดแอกงอนอ่อนสลวยวิ่งเออเฮอเอยช่วยชดหมดพอดีจะหมดด้วยเท้าขวามือขวาหงายนะคะมือซ้ายตั้งวงหลังจากนั้นแตะ ทำท่าสอดสร้อยนะคะเพื่อจะเดินวนกลับที่ตัวเองนะคะโดยการแตะเท้าขวาก่อนมือซ้ายตั้งวงจีบขวาท่าสอดสร้อย เครือโคด เครือโคดแตะช่อตั้งเอียงตามมือ บานลังลอยมือสูงลายรูปเดินกลับที่ตัวเองสิงอาจเอิงเอยหยาดยันสู้บันจับนาคก้าวคำว่าหิ้วเสียนห้อยด้วยเท้าซ้ายก่อนนะคะเท้าซ้ายมือซ้ายตั้งจีบไว้ หิ้ว เปลี่ยนมือจีบเป็นจีบหน้าแล้วมือซ้ายลงไปส่งหลัง หิ้วเสียนห้อยกระดกขวา หิ้วเสียนห้อย แล้วก็เอาเท้าลงมาก้าวชิดก้าวชิดในลักษณะการผสมเท้านะคะแล้วมือนะคะไขว้กันอยู่ระดับกลางอกนะคะแล้วก็ ตั้งข้อมือก่อนแล้วก็พลิกมาเป็นแตะอกนะคะตั้งแล้วก็แตะอกทำอย่างนี้ไปทางขวา3ครั้งแล้วก็กลับมาทางซ้ายอีก3ครั้งในลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ หิ้วเสียนห้อย รายรูปสิงอัดขยับเอยหยัดยัน สู้บานจับหน้าเปลี่ยนมาทำข้างขวาหิ้วเสียนห้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะก้าวขวาหิ้วเสียนห้อย หลังจากนั้นเอามือจีบมารวมกันระดับอกแล้วแตะเท้านะคะ ดุมพราว ถอยสลับเท้าแตะ วาววับ ก้าวหน้าแตะเท้าเอิงเอยถอยประดับ พลอยประแรแก้วกาบช่อยหมุนรอบตัวเอิงเอยสะบัดบังเทียมด้วยสิ้นทบเทพบุตรจีบเข้าอกสะบัดออกทั้งสี่ บริสุทธิ์หันหน้ามาพอดีดังสีสังเมื่อกี้นะคะจีบเข้าอกแล้วก็ออกไปเป็นวงกลางหมุนรอบตัวก้าวหน้าแตะถอยหลังแตะก้าวหน้าแตะถอยหลังแตะไปเรื่อยๆนะคะขออีกครั้งหนึ่งนะ ดุมพราววาววับเอิงเอยประดับพลอยประแรกแก้วกาบช่อยเอิงเอยสะบัดบังเทียมด้วยสิ้นทบเทพบุตร ทั้งสี่บริสุทธิ์ดังสีสังหันทิศขวาเลยค่ะช้อนข้อมือเข้าอกประเท้าขวาหันข้างนะคะมาตาลีช้อนข้อมือแตะอกอาจคีแล้วก็ตบอกหมุนรอบตัวเออเฮอเอยขับประดังเปิดส้นเท้าหมุนมาตาลีอาจคีเออเฮอเอยขับประดังแค่หนึ่งรอบรอบที่สองมาตาลีอาจจะขี่เราจะปล่อยมือออกนะคะ เป็นท่าประดิษฐ์ธรรมนะคะนี่เนาะ หรือท่าพิสมัยเรียงหมอนนี่แหละอ่ะหยิบจีบออกนี่นะคะ แล้วก็หมุนประเท้าต่ออาจารย์ทำต่อเนื่องให้ดูนะคะ มาตาลีอาจจะคีเออเอยขับประดังมาตาลีอาจจะคีเออเอยขับประดังหันมาทิศหน้าแล้วหมุนไปทิศขวาให้รีบรู้ทำท่าสอดสร้อย สุดกำลังวางขวาข้างหลังนะคะ เออเอยดังทำท่าเหาะก้าวซ้าย ลม พาตัวพายกนะคะ โอเคทำท่าเหาะ สอดมือขวาสูงนะคะแล้วพอเหาะปุ๊บดังลมพาย่อเข่าลงนิดนึงค่ะหมุนเหาะหันมาทิศซ้ายหลังจากนั้นย้อนนะคะกดไหล่ขวากลับมาเอียงซ้าย ก้าวข้าง สอดมือหมุนมาทิศขวาอีกครั้งหนึ่ง ลากเท้าขึ้นมาประเท้า สอดสูงก้าวข้างลง ย้อนตัว ยกเท้าขึ้น ยืดนะคะย้อนนิดนึง ยืดก้าวข้าง ยืดยุบ วิ่งทำท่าห่อนะคะม้วนมือจีบ ในลักษณะนี้ ซอยเท้าอย่างนี้นะคะ ม้วนข้อมือ ข้างหนึ่งตึงข้างหนึ่งงอม้วนข้อมือเปลี่ยนมาเป็นข้างนี้ โอเค เอียงตามมือที่งอ ไปตามหลังตัวนางวิ่ง ตามไปนะคะเหาะคู่กับตัวนางไปนะคะ จนออกจากพื้นที่การแสดงนี่ก็ถือว่าจบการแสดงระบำดาวดึงส์ค่ะ วันนี้นะคะก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่ายาวมากเพลงนี้แต่ ไม่มีปัญหานะคะทุกคนสามารถฝึกฝนได้ทบทวนได้ทีละส่วนไปก่อนก็ได้นะคะถ้ามีคำถามสงสัยยังไงก็ติดต่อทางอาจารย์มาได้เลยค่ะยินดีให้คำตอบนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีค่ะ